ชาวประมงพื้นบ้านภูเก็ตนะคะ ก็ต้องมีการเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ เนื่องจากว่ากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนประชาชนค่ะ ในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย และก็มีคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันนะคะ ซึ่งก็มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ค่ะ ในช่วงระหว่างวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการออกประกาศเตือนเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ รวมไปถึงมีคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรด้วยกัน บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนะคะ จึงขอให้พี่น้องประชาชนค่ะ ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก รวมไปถึงฝนที่ตกสะสมด้วย ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจร ผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ รวมไปถึงเตือนให้เรือเล็กนะคะ ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ด้วยค่ะ
ขณะที่ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ค่ะได้ลงพื้นที่บริเวณปลายแหลมสะพานหิน ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งของการทำประมงพื้นบ้าน โดยพบว่าอากาศวันนี้มีกระแสลมค่อนข้างแรงคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ชาวประมงส่วนใหญ่ไม่ออกเรือหาปลา โดยนำเรือมาจอดหลบคลื่นลมที่บริเวณอ่าวปากอ่าวค่ะ พร้อมทั้งติดตามข่าวสารการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดค่ะ
เพราะว่ากรมอุตุประกาศห้ามเรือออกจากฝั่ง ก็เป็นมา ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วครับ นี่มันก็ประกาศต่อไปนะ ถึงวันที่สิบสี่ กว่าจะได้ออกกันนะถ้าพายุไม่เข้าก็จะออกปกติ ธรรมดาจะมีเรือเข้าออกทุกวันชมรมนี่ก็จะมีปลาขายทุกวันนะ
เนี่ยเรือหยุดกันหมดเลย ไปไปไม่ได้ แต่ที่ที่เห็นอยู่ที่เขาลากลากลังตามเนี่ยที่แถวหัวหน้าสะพานหินนะครับเนี่ยครับอย่างอย่างเงี้ยครับได้ได้ปลาเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ
ชายฝั่งก็จะได้ปลาเล็กๆ
ได้อยู่ครับ แต่ถ้าปลาใหญ่ไม่มีครับ <laughs> ปลาใหญ่ไม่ได้เลย <laughs> ช่วงนี้เลยต้องนะ
ก็ไปหากินไกลๆนี่ไปไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไปไม่ได้